อ่ะ
เพลงเร็วเท่านี้แหละ
ไม่ไหวหรอ
ไม่งั้นเป็นลมแน่ อายเขา
หมายถึงคนดูเป็นลม
นักร้องเป็นลม
อ๋อ
คนดูจะมาเป็นลมอะไรล่ะเต้นตั้งแต่เพลงช้าแต่เพลงแรกนู่นน่ะ
นี่ จากที่แบบดูด้วยตาเปล่า
ฮะ เป็นยังไง
เรานึกว่าคนอายุเยอะเนี่ย
อืม
จะอยู่ด้านหน้าไง
อืม
อุ้ย จริงๆไม่ใช่นะ
เอ๊ะ
นี่อายุยังน้อยนี่เขาเต้นตั้งแต่เพลงแรกเลยนะ
ใช่
เออ เนี่ย
แม่โอ้โถอายุมันก็เป็นแค่ตัวเลขแค่นั้นแหละแม่เนาะเออ
คุณแม่เนี่ย เออ
เฮ้ยเฮ้ย นี่ชอบท่าแม่จริงเลยว่ะไอ้จ้ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเห็นไหม
นี่นี่นี่
ทำไม
ถ้าธรรมดาที่ตอนไม่มีเพลงก็ยืนอย่างนี้นะเรียบร้อยเรียบร้อย
เออพอเพลงมาไง
เพลงมากลางขาออกนี้
โอ้โหเขาเรียกว่ามีเสียงเพลงในหัวใจ
แม่ แม่ถ้ายังมีแรงอยู่เอาหนูเดี๋ยวหนูขอเบอร์มาเต้นด้วยกันกับวงหนูนี่แหละ ไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันเลยจอยๆนะโอเคนะ
ฮะ หนู
ไปะ
อย่าเลย
ฮะ ทำไมอ่ะ
กลัวนั่งรถไม่ไหว
โอ้ยบูลลี่ อะบูลลี่จี้มากเลยอ่ะ
ไม่บูลลี่เป็นห่วงไง
นี่จะมานั่งรถไม่ไหวเลยนี่เขายืนตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงนี้เนี่ยใช่ไหมแม่
อันนี้เขายืนไม่ใช่เขายืนอยู่กับที่แต่เราไปทั่วประเทศไง
เหรอ ไหวอยู่ดีไหวอยู่ดี
เออไหวอยู่
เอ อโอ้โห
อยากจะให้รางวัลน่ะแต่มันมีน้อยอ่ะ
เหรอ
เอามา
มีด้วยเหรอรางวัลอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยตุ๊กตาหิม
ขออนุญาตให้
หมี แก้ให้หน่อย
ตอนแรก
โห
เอาใหม่
ไม่เป็นทีมเวิร์กเลยว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่